สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา unboxing นะครับ Apple Watch Ultra ให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวเรือนไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมนะครับ ขนาด สี่สิบเก้ามิลลิเมตรซึ่งมีขนาดเดียวนะครับ ซึ่งจะต่างกับ Apple Watch รุ่นซีรีส์ก่อนๆที่ผลิตมานะครับ ซึ่งจะมีเตอให้เลือกเป็นอลูมิเนียมและก็สเตนเลสครับ ส่วนตัว Ultra Watch เอ่อ Apple Watch Ultra ก็จะมีแค่เอ่อตัวเครื่องที่เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย Alpine Alpine Loop นะครับ เป็นขนาด S นะครับ สีส้มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆชมไปนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จนี่เป็น fast charge นะครับ แล้วก็เป็นสายแบบถักนะครับ ซึ่งให้ความคงทนนะครับ